ใบเตยไลฟ์สดร้องไห้โฮไม่คิดหนีดีเจแมนเข้ารดน้ำมนต์ใบเตยคอนเฟิร์มดีเจแมนยังไหว support กันเสมอ สาวลูกทุ่งนุ่งสั้นใบเตยสุธีวันได้ออกมาเคลื่อนไหวพูดถึงมรสุมชีวิตอีกครั้ง ขณะกำลังไลฟ์สดใน IG @ใบเตยอาสยาม หลังมีแฟนๆสอบถามถึงสามีดีเจแมนพัฒนาพลที่ก่อนหน้านั้นได้มีการโพสต์ IG Story เป็นภาพตอนปลงผมบวชและใส่เพลงฟ้าเปลี่ยนสีของโรสศิรินทิพย์ในท่อนที่ว่าบอกใจอย่าได้หวั่นไหวสักวันฟ้าจะต้องเปลี่ยนสีชีวิตคงไม่ร้ายกว่านี้ต้องมีวันพรุ่งนี้ที่เป็นของเราเป็นเพลงประกอบโดยแม่ใบก็ได้ตอบคำถามว่าป่าแมนยังไหวค่ะป่าแมนก็ยังเป็นผู้นำครอบครัวที่น่ารักแล้วก็ support กันเสมอซึ่งคุณสามีดีเจแมนก็ได้มา repost คลิปดังกล่าวเช่นกันเกิดอะไรขึ้นกับดีเจแมนเผยภาพปล่อยโฮขณะกำลังอาบน้ำมนต์ในวัดชาวเน็ตแสดงความเป็นห่วงหลังดีเจแมนพัฒนพลหลังโพสต์ภาพลงสตอรี่ IG ซึ่งเป็นภาพที่เจ้าตัวกำลังนุ่งผ้าขาวม้าพร้อมประนมมือกลางอกและมีพระสงฆ์กำลังอาบน้ำมนต์ให้เพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิตและเพื่อความสบายใจแต่ดูคล้ายมีการปล่อยโฮหลังอยู่กับพระท่านหนึ่งทั้งที่ก่อนหน้านี้ได้เพิ่งเข้าพบ DSI ก่อนโพสต์ถึงครอบครัวซึ่งดีเจแมนได้โพสต์ภาพครอบครัวพร้อมแท็กหาภรรยาใบเตยสุธีวันและน้องชายของภรรยาซึ่งยังได้ใส่เพลงประกอบอย่างเพลงฟ้าเปลี่ยนสีที่มีเนื้อหาว่าบอกใจอย่าได้หวั่นไหวสักวันฟ้าจะต้องเปลี่ยนสีชีวิตคงไม่ร้ายกว่านี้ต้องมีวันพรุ่งนี้ที่เป็นของเราอีกด้วยซึ่งงานนี้ก็ไม่รู้ว่าเจ้าตัวหาที่สงบจิตใจหรือเป็นเรื่องปกติเพราะโดยปกติดีเจแมนจะเป็นคนที่ชอบในเรื่องของธรรมะอยู่แล้วทางนี้เมื่อวันที่ 14 กันยายนที่ผ่านมาดีเจแมนพัฒนพลและภรรยาสาวใบเตยสุธีวันได้เข้าพบเจ้าหน้าที่ DSI เพื่อรับทราบข้อกล่าวหา